การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่ง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน พื้นที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรอบที่หนึ่ง สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองน่าน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดน่าน ภายใต้การบริหารงานของนายกิติพงษ์กาลัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองน่าน ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ประกอบด้วย สาม ศูนย์การเรียน ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านห้วยลู่ ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลเสนียน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ประกอบด้วยบุคลากรประจำศูนย์คือ นางสวนีมาสม นางสาวศิวิตาสุริยพรม และนายปราโมทติ๊บเฟย ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านใหม่ในฝัน ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเสนียน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ประกอบด้วยบุคลากรประจำศูนย์คือ นางสาวศิวิตาสุริยพรม นายปราโมทติ๊บเฟย และศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยมอน ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลเรือง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ประกอบด้วยบุคลากรประจำศูนย์คือ นางสาวพันวยาแปงคำ ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศศช.บ้านห้วยลู่ มีนักศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบสอง คน ประถมศึกษา หนึ่ง คน มัธยมศึกษาตอนต้น ห้า คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย หก คน ศศช.บ้านใหม่ในฝัน มีนักศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบเอ็ด คน มัธยมศึกษาตอนต้น สี่ คน มัธยมศึกษาตอนปลาย เจ็ด คน ศศช.บ้านห้วยมอน มีนักศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน เจ็ด คน ประถมศึกษา หนึ่ง คน มัธยมศึกษาตอนต้น สอง คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สี่ คน การจัดการเรียนการสอน ทางศูนย์การเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยวิธีการพบกลุ่ม เพื่อให้สอดคล้องกับปัญหา โดยพิจารณาตามความต้องการหรือความเหมาะสมของแต่ละกิจกรรม รวมทั้งมีการสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ศศช.บ้านห้วยลู่ ศศช.บ้านใหม่ในฝัน ศศช.บ้านห้วยมอน และวิทยาลัยการอาชีพเวียงสา โดยการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละของนักศึกษาแต่ละศูนย์การเรียน ดังนี้ ศศช.บ้านห้วยลู่ ร้อยละหนึ่งร้อย ศศช.บ้านใหม่ในฝัน ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ศศช.บ้านห้วยมอน ร้อยละหนึ่งร้อย ด้านการจัดการศึกษาสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ ทางศูนย์การเรียนได้สำรวจผู้ใหญ่ในชุมชนบนพื้นที่สูง พบว่ามีผู้ไม่รู้หนังสือในศูนย์การเรียนดังนี้ สศชบ้านห้วยลู่จำนวน ห้า คน สศชบ้านใหม่ในฝันจำนวน หก คน สศชบ้านห้วยมอนจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน โดยครูได้ดำเนินการสอนเป็นรายบุคคลตามกลุ่มเป้าหมาย และในเวลาที่เหมาะสมของผู้เรียน ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นักศึกษาได้ร่วมกิจกรรมพัฒนาชุมชน กับสศชบ้านห้วยมอน กิจกรรมสร้างงาน สร้างสุข สร้างอาชีพ โครงการส่งเสริมสิ่งแวดล้อม และการกำจัดขยะชุมชน ด้านการจัดโครงการของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ตามวงจรควบคุมคุณภาพของเดมิง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง เป็นกระบวนการทำงานร่วมกันของบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องเตรียมการด้านกระบวนการอย่างเป็นระบบ โดยใช้ระบบบริหารงานตามวงจรควบคุมคุณภาพของเดมิง ซึ่งเป็นระบบบริหารงานที่มีคุณภาพสูง ประกอบด้วย ขั้นตอนการวางแผน การปฏิบัติตามแผน การตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน และการปรับปรุงแก้ไข การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สศชบ้านห้วยมอน ฝึกอบรมประชาชน โครงการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ประชาชนทั่วไปจำนวน สี่สิบ คน เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ ความเข้าใจ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพอนามัยของตนเอง ทั้งโภชนาการ การฟื้นฟูสมรรถภาพ และจิตใจ สศชบ้านห้วยลู่ จัดโครงการเสริมสร้างสุขภาวะ และสุขอนามัยของประชาชนบ้านห้วยลู่ กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทั่วไปจำนวน ยี่สิบ คน เพื่อให้ประชาชนบ้านห้วยลู่มีความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และมีเจตคติที่ดีต่อการดูแลสุขภาวะ และสุขอนามัยของตนเอง ครอบครัว และชุมชน สศชบ้านใหม่ในฝัน จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย และสุขภาพจิตให้กับประชาชนบ้านใหม่ในฝัน กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทั่วไปจำนวน สามสิบ คน การศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สศชบ้านห้วยลู่ จัดโครงการพัฒนาสศช เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนบ้านห้วยลู่จำนวน ยี่สิบ คน โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีวัตถุประสงค์เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่า เพื่อให้ประชาชนปลูกไม้เป็นรายได้ ร่วมกับการปลูกป่า โดยสศชบ้านห้วยลู่ มีสมาชิกจำนวน เก้า คน สศชบ้านใหม่ในฝัน มีสมาชิกจำนวน สิบหก คน และสศชบ้านห้วยมอน มีสมาชิกจำนวน สามสิบเก้า คน ศศช.บ้านใหม่ในฝัน จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับประชาชนบ้านใหม่ในฝัน กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทั่วไปจำนวน ยี่สิบ คน ศศช.บ้านห้วยมอน จัดโครงการส่งเสริมให้ความรู้ การขยายพันธุ์พืช ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทั่วไปจำนวน สามสิบเก้า คน เพื่อให้สมาชิกกลุ่มสร้างป่าสร้างรายได้ มีความสามารถในการขยายพันธุ์พืชไว้ใช้เอง และทำให้ต้นทุนการผลิตของการเกษตรลดลง กิจกรรมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ของศศช.บ้านห้วยมอน ได้มีการพัฒนาเรือนเพาะชำของกลุ่มเป้าหมาย พร้อมทั้งอบรมประชาชน โครงการส่งเสริมให้ความรู้การขยายพันธุ์พืช และได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมเรือนเพาะชำ จากกรมการปกครอง จำนวน สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท โดยอยู่ในระหว่างการพิจารณาอนุมัติงบประมาณ โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ กพด โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการฟังพูดภาษาไทย เพื่อการสื่อสารสำหรับนักศึกษามลบิห้วยลู่ โดยมีการจัดกิจกรรมเพิ่มความรู้ด้วยตนเอง การตรวจสุขภิบาลอาหารและน้ำบริโภค สำหรับพื้นที่ศศช.บ้านห้วยลู่ และมีการรายงานเป็นประจำทุกเดือน กิจกรรมกพดทั้งหกด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านโภชนาการสุขภาพอนามัย ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการส่งเสริมอาชีพ ด้านที่สี่ ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ห้า ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านที่หก ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ ด้านการบริหารจัดการทุนการศึกษา โครงการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง เพื่อให้ผู้เรียนมีไก่เป็นอาหารประเภทโปรตีน และลดรายจ่ายให้กับตนเอง โครงการเลี้ยงสุกรสร้างอาชีพเสริมรายได้ ลดรายจ่ายของนักศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการเลี้ยงสุกร และเป็นการต่อยอดเงินทุนการศึกษาให้มีความยั่งยืน พร้อมทั้งมีการฝึกการทำบัญชี รายรับรายจ่ายในครัวเรือน ด้านการพัฒนาครู ครูศศช เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนการดำเนินงาน การจัดการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และพัฒนาแนวทางการดำเนินงานของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยมอแกน ในพื้นที่โครงการกพด และศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงในพื้นที่สูง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อซักซ้อมแนวทางการจัดการเรียนการสอน สหกรณ์นักเรียน ในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ภายใต้แผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลความภาคภูมิใจ นางสวนีมาสม ครูสกรอำเภอเมืองน่าน นำเสนอผลงานวิชาการ และเข้ารับพระราชทานเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศแนวปฏิบัติที่ดี ด้านโภชนาการ และสุขภาพอนามัย เรื่องน้ำดื่มสะอาดใสใส่ใจสุขภาพมรบิห้วยลู่ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่สิบสาม ปีการศึกษาไทย ก้าวไกลด้วยพระเมตตา ณ หอประชุมสมเด็จย่า มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย เกียรติบัตรจากหน่วยงานต่างๆ ในการเข้าร่วมกิจกรรม และภารกิจอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย ครูศศช ได้ร่วมจัดสถานที่จับจีบริ้วผ้า และจัดดอกไม้ ศศช บ้านห้วยลู่ ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมกิจกรรมหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน การร่วมมือกับชุมชน และภาคีเครือข่าย ครูศศช บ้านห้วยลู่ ร่วมกับคณะอาจารย์นักศึกษามสท เจ้าหน้าที่ป่าไม้ห้วยลู่ ครูศศช ตชด บ้านห้วยลู่ และชาวบ้านในพื้นที่ ทำฝายชะลอน้ำ เพื่อใช้ในการเกษตรของชุมชนมะละบิห้วยลู่ ณ ชุมชนบ้านห้วยลู่ เข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสีห้วยลู่เกม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกรตชด บ้านห้วยลู่ ได้รับการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำ อุปโภคบริโภค จากกองพันทหารม้าที่ สิบ กรมทหารม้าที่ สอง จำนวน หกพัน ลิตร ศศช บ้านห้วยมอน บริการน้ำดื่มสะอาด เครื่องกรองน้ำของกรมทรัพยากรน้ำ ให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยร่วมประชุมจัดทำแผนกับองค์การบริหารส่วนตำบลเรือง ขอสนับสนุนงบประมาณ การดูแลรักษาเครื่องกรองน้ำ และมีการประสานเจ้าหน้าที่ กรมทรัพยากรน้ำ ซ่อมเครื่องกรองน้ำ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการ การประชุมประจำเดือน ร่วมประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมกับอสม ณ ศูนย์บริการสาธารณสุขชุมชนบ้านห้วยมอน ประสานช่วยเหลือนักศึกษายากจน ขอรับการสนับสนุนทุนจากกระทรวงพัฒนาสังคม ครูศศชบ้านห้วยลู่ และครูศศชบ้านใหม่ในฝัน เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลเสนียน การศึกษาในพื้นที่ บนพื้นที่ราบสูง เป็นงานที่สำคัญยิ่ง ซึ่งมีการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน กลุ่มเป้าหมาย ในรูปแบบศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง โดยในแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ วิถีชีวิตให้ได้รับการส่งเสริมที่เหมาะสม ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนบนพื้นที่ราบสูงดีขึ้น